เรื่องของสถานการณ์การค้าชายแดนไทยกัมพูชากำลังประสบปัญหาครับ นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะผู้บริหารเนี่ยจึงมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อรับฟังปัญหาแล้วก็เร่งหาแนวทางแก้ไขผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับสำหรับเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งดำเนินการครับคือการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการโดยเฉพาะในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดชายแดนครับที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนอย่างเร็วที่สุดได้แก่จังหวัดสระแก้วครับ จันทบุรี จังหวัดตราด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยมีการสั่งการให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือในระยะสั้นทันที แล้วก็เร่งรัดดำเนินมาตรการในระยะยาวครับ เช่นการพักชำระหนี้ การส่งเสริมการค้าตลาดโรงเกลือ การจัดอบรมเพื่อพัฒนาอาชีพ แล้วก็ฝีมือแรงงาน และการหารือกับฝ่ายความมั่นคง เพื่อพิจารณาการเปิดด่านชายแดนโดยเร็วครับเพื่อลดผลกระทบต่อผู้ประกอบการ แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจชายแดนให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งด้วย นอกจากนี้ครับทางกรมการค้าภายในเนี่ยยังได้มีการจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดณลานสยามิน เทศบาลเมืองอรัญญประเทศถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน แล้วก็ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการชายแดนด้วยครับ